แล้ว ทำไมเราต้องใส่เฝือกให้คุณลุงอะครับ
อ๋อ เฝือกนี่ไม่เกี่ยวกับพี่งูกัดนะครับ พอดีคุณลุงแกขาหักผมเลยเข้าเฝือกให้ ว่าแต่คุณลุงไปโดนใครตีมาหรือเปล่าครับ
ไอ้ลูกเฮีย ล่อพ่อเขาแล้ว
ถ้านายไม่ทำงูหลุด มันคงไม่เป็นแบบนี้
ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะกูไม่อยู่แน่นอนมึงดูขากูดิเห็นไหมเนี่ยใส่เฝือกหนาขนาดเนี้ย ยิ่งเจ้าของบ้านน่ะเกลียดขี้หน้ากูเป็นทุนอยู่แล้ว ถ้ากูอยู่ต่อไปนะ จะตัดคะแนนไอ้ศักดิ์เปล่าๆเฮ้ยนี่กูจะไปอยู่แล้วนะ ไม่ง้อกูบ้างหรือไงแม่งนั่งนิ่งเลยไม่ฟังเลย นี่ฉันพูดกับใครครับเนี่ย
คงต้องกลับไปละ เขาไม่ง้อเลย
มันน่ากลับไหมล่ะวันๆไม่ทำเฮียอะไรเลยนั่งขัดแต่ปืนยิงแต่นกอ่ะยิงโดนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้สัตว์เอ้ย สึกก็แม่นตอนกูกลับเนี่ยแหละ นรสิงห์
ครับพ่อ
เลือดนกเหรอ
ไม่ ขี้ล้วนๆเลยพ่อ
มีหน้าหวานติดปากเลยไปพากูไป
ไปโรงพยาบาล
พากูไปล้างขี้เนี่ยไป